สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ราคาทองคำยังคงปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยลงมาทดสอบจุดต่ำสุดที่ระดับ 1,940 เหรียญ เรียกได้ว่าราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาลง ซึ่งจะเห็นถึงความผันผวนของราคาทองคำที่มีการแกว่งตัวสลับไปมาอย่างรวดเร็วจากประเด็นข่าวที่เข้ามา ท่ามกลางตลาดเริ่มมีมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และการพักอัตราดอกเบี้ยของเฟด รวมถึงความคิดเห็นของประธานเฟดจากหลายสาขาที่เข้ามาในช่วงที่ 2 สัปดาห์ จึงทำให้การลงทุนทองคำกลับมาเป็นทิศทางสลับเปลี่ยนไปมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ ดัชนีราคาการใช้จ่ายการบริโภคส่วนบุคคล และยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนออกมาเพิ่มจากที่คาดการณ์ ขณะที่รายงานยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทน และรายงานดัชนีดุลการค้าออกมาลดลงกว่าที่คาด ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมของสหรัฐปรับตัวลดลงเล็กน้อย ขณะที่ภาคการบริการและการใช้จ่ายบุคคลยังคงแข็งแกร่ง ซึ่งนำมาสู่ความคิดเห็นที่แตกต่างของประธานเฟด จึงส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์และราคาทองคำมีความผันผวนอย่างมาก สำหรับดัชนีดอลลาร์เมื่อวันศุกร์เปิดตลาดที่ระดับ 104.23 จุด และเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบระหว่าง 103.85 ถึง 104.42 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ 104.15 จุด ดัชนีดอลลาร์ยังคงแข็งค่าอย่างต่อเนื่องในแนวโน้มทิศทางขาขึ้น โดยสามารถทรงตัวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นกลางและยาวบริเวณ 104.1 ถึง 104.2 ได้ จึงส่งผลให้ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าหลังจากที่ทะลุ 34 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์ขึ้นไป โดยเช้านี้ยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องที่ 34 บาท 88 สตางค์ต่อดอลลาร์ และอาจมีโอกาสมากลับอ่อนค่าขึ้นไปถึง 35 บาทต่อดอลลาร์ได้ คาดว่ากรอบราคาเงินบาทวันนี้น่าจะอยู่ในช่วง 34 บาท 75 สตางค์ถึง 34 บาท 95 สตางค์ต่อดอลลาร์ ในด้านกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวันศุกร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองที่ 941.29 ตัน สำหรับวันนี้เป็นวันหยุด Memorial Day ของสหรัฐ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาลงระยะสั้นและระยะกลาง เนื่องจากราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 50 วัน โดยราคาทองคำมีแนวรับถัดไปที่ 1,909 เหรียญ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแนวรับที่ 1,935 เหรียญ ซึ่งเป็นระดับที่สำคัญของเส้นค่าเฉลี่ย 100 วัน และแนวต้านที่ 1,960 เหรียญ และยังคงแนะนำกลยุทธ์การลงทุน ควรบริหารพอร์ตการลงทุนให้ดี อย่างไรก็ดีภาพรวมราคาทองไทยปรับตัวลดลงเล็กน้อย โดยมาทรงตัวอยู่แถวบริเวณ 32,000 บาทต่อบาททอง โดยยังไม่ลงไปทดสอบจุดต่ำสุดเดิมที่ 31,850 บาทต่อบาททอง สำหรับวันนี้แนวรับที่ 1 1,935 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,925 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,960 เหรียญ ต้านที่ 2 1,970 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ